มีญาติโยมหลายคนหลายคณะเวลามาเยี่ยม นะอาตมา คุยกันได้สักพักนะ แล้วก็จะ ขอให้แสดงธรรม อันนี้ก็ยังดีนะเพราะว่า หลายคณะนะ พอได้สนทนากันสักหน่อยนะ ถวายสังฆทานเสร็จก็ ตบท้ายด้วยการถ่ายรูปนะ เสร็จแล้วก็รีบไป ขณะที่เขาอยากจะฟังธรรมนี่ก็ก็เรียกว่ามีความตั้งใจ แต่จะดียิ่งขึ้นนะถ้าเกิดว่า ก่อนจะมาเนี่ยนะ ก็เตรียมตัวสักหน่อยทำการบ้านสักหน่อยนะว่าอยากจะฟังเรื่องอะไร บางทีไม่ได้คิดนะ พอมาถึงนะ มีเวลาไม่นานก็ ขอให้อาตมาแสดงธรรมนะ เหมือนก็เป็นเทปนะเปิดปุ๊บติดปั๊บ ควรจะเตรียมตัวมาสักหน่อยนะว่าเอออยากจะฟังเรื่องอะไร หรืออย่างน้อยๆก็เตรียมคำถามมานะว่าอยากจะถามเรื่องอะไร ส่วนใหญ่ไม่ได้เตรียมมานะอุตส่าห์เดินทางไกลจากกรุงเทพก็มี พอถามว่าอยากจะให้แสดงธรรมเรื่องอะไรก็ตอบไม่ได้ นะมาสนทนากันแบบนี้เนี่ยก็ควรจะ ได้ฟังเรื่องที่สนใจ นะ ทีนี้บางคณะอาตมาก็ ก็ไม่ได้สนองศรัทธาทันทีนะก็อยากจะให้แสดงธรรมก็ ก็ไม่แสดงแต่ถาม ถามเขาว่ามีอะไรอยากจะ อยากจะรู้หรือว่ามีคำถามไหม หลายคณะนี่พอ เจอคำถามอันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่าจะถามอะไร เพราะคนไทยเราก็ไม่ค่อยได้ อ ชอบตั้งคำถามเท่าไหร่ อาจจะติดนิสัยมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนนะก็ให้อาจารย์นะ บรรยายอย่างเดียว อันนี้เหมือนกับว่า ต้องรอให้คนมาป้อนนะนะ ต้องรอให้คนมาป้อน ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะมาหาพระนะอยากจะมาฟังธรรมเนี่ยก็ ควรจะคิดสักหน่อยนะ ว่า อยากจะฟังเรื่องอะไร หรือถ้าดีก็เตรียมคำถามมา เพราะว่าโอกาสที่จะได้ มาถึงวัดป่าสุคะโตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าง่าย เสียเวลาหลายชั่วโมงแล้วก็ บางทีก็ได้แค่รูปถ่ายกลับไป แล้วก็ได้บุญนะ ที่เกิดจากการถวายสังฆทาน อันนั้นมันก็ดีอยู่นะ แต่มันน่าจะได้มากกว่านั้น นะเตรียมคำถามมา อยากจะรู้เรื่องอะไร หรือว่ามีความทุกข์เรื่องอะไร ก็มี คณะหนึ่งนะ ก็เป็นคณะเล็กๆนะ สามสี่ คน พออาตมา บอกว่าเออ มีอะไรจะถาม เขาก็อึ้งสักพัก แต่แล้วคนนึงก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย มีปัญหาเรื่องลูกนะ ห่วงลูก จะเรียกว่าเป็นทุกข์เพราะลูกก็ได้ เพราะ ลูกเนี่ยนะ พ่อนี่ สอนอย่างไรก็ไม่ฟัง ลูกนี่ชอบกินเหล้า เรียกกินเป็นอาจิน อายุคงจะเป็นวัยคงเป็นหนุ่มนะ อาจจะเพิ่งจบหรืออาจจะกำลังเรียนอยู่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาของ อีกสองคนที่มาด้วยนะ มีปัญหาเรื่องลูก เขาเป็นทุกข์ว่า สอนลูกอย่างไรลูกก็ไม่เชื่อฟัง อาตมาก็เลยบอกเขาไปว่าลูกจะฟังพ่อเนี่ย หรือฟังแม่ก็ตามเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากพ่อแม่ฟังลูกก่อน ส่วนใหญ่พ่อแม่ไม่ค่อยฟังลูกกันนะ ตอนลูกเด็กๆนะ พ่อแม่ก็ สั่งสอนอย่างเดียว หรือห้ามอย่างเดียว หรือบังคับอย่างเดียว พอลูกโตขึ้นเนี่ย ลูกก็ไม่ฟังพ่อแม่ อันนี้เกิดขึ้นเป็นประจำนะ ตรงข้ามกับครอบครัวบางครอบครัวนี่เขา พ่อแม่นี่ฟังลูกนะ มีเวลาคุยกับลูก พอลูกเป็นวัยรุ่นนะ มีปัญหาอะไรลูกก็ มาคุยกับพ่อแม่ หรือว่าพ่อแม่เนี่ยมี อะไรจะแนะนำลูกก็ พูดไปลูกก็ฟัง มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ คือถ้าพ่อแม่ไม่ฟังลูกอะ พอโตขึ้นลูกก็ไม่ฟังพ่อแม่ หรือบางทีไม่ต้องรอให้ลูกโตนะ ลูกขณะที่ยังเด็กนะ เก้าขวบสิบขวบก็เริ่มไม่ฟังพ่อแล้ว ไม่ฟังแม่ เราอยากจะให้ใครฟังเราเนี่ย เราก็ต้องเริ่มต้นจากการที่เราฟังเขาก่อน อันนี้มันเป็นเรื่องที่คนมักจะมองข้าม แทนที่จะสอนนะ ก็คุยกัน พ่อแม่ไม่ค่อยได้คุยกับลูกเท่าไหร่นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้วิธีการสอนอย่างเดียว สั่งอย่างเดียว ให้การพูดคุยกันเนี่ย มันก็หมายความว่าฝ่ายหนึ่งพูดฝ่ายหนึ่งฟัง นะ แล้วถึงเวลาอีกฝ่ายหนึ่ง พูดอีกฝ่ายหนึ่งก็ฟังบ้าง เรียกว่าเป็นการสนทนา ซึ่งมันจะช่วยนะเวลาลูกมีปัญหาเนี่ย คนแรกที่ลูกจะมา มาบอกมาคุย มาเล่าให้ฟังก็คือพ่อแม่ แต่ว่าลูกเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะไม่ คุยหรือไม่บอกเล่าพ่อแม่ก่อน เพราะว่าในบ้านไม่เคยมีการคุยกัน มีแต่การพูดครั้งเดียวนะ เรียกว่าสอนนะ ก็บอกเขาไปนะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนี่ยนะเขาจะ เขาจะเชื่อ เพื่อนมากกว่า โยมก็เห็นด้วยนะว่าเออจริงนะ ลูกๆเขานี่เชื่อเพื่อนมากกว่า ก็ถามไปว่าเนี่ยรู้ไหมทำไมลูกนี่เชื่อเพื่อน มากกว่าพ่อแม่ เขาก็ไม่รู้นะก็เลยตอบว่าเป็นเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่สอนสั่งไม่สั่งสอนลูกไม่สั่งสอนเขา ลูกเนี่ย เชื่อเพื่อนเพราะลูกเพราะเพื่อนเนี่ยไม่ไม่สั่งสอนลูก แต่คุยกันนะ ลูกเนี่ย คบเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่เอาแต่สอน แต่คุยกัน ลูกเนี่ย นะเชื่อฟังดาราเพราะดาราไม่ได้สั่งสอนเขา อันนี้เป็นสิ่งที่ คนมักจะคนที่เป็นพ่อแม่มักจะมองข้าม ทีนี้ถ้าเริ่มต้นจากการฟัง ถึงเวลาจะพูดเนี่ยก็พูด นะอย่างมี การใคร่ครวญสักหน่อย จะพูดให้มันได้ผลนี่ก็ต้อง นะ รู้จักคิดใคร่ครวญ ถึงเวลาจะแนะนำนะ มันก็ต้องแนะนำให้เป็นให้มันให้มันโดนใจเขา ให้เขารับฟัง ส่วนใหญ่ก็อย่างที่ว่านะก็สั่งนะแล้วก็ว่า แต่ที่จริงมันมีวิธีการสื่อสารนะ การสื่อสารกับการสั่งสอนไม่เหมือนกันนะ การสื่อสารคือการพูดกันดีๆพูดโดยเอาความรู้สึกของของพ่อแม่นี่มาถ่ายทอดมาสื่อสารให้ลูกฟังว่าลูก ตอนนี้พ่อแม่รู้สึกยังไงนะที่ลูก นะกินเหล้าหรือว่า ถ้าเป็นเด็กเล็กหน่อยเนี่ยพ่อแม่รู้สึกอย่างไรที่ลูกเนี่ย ไม่ทำการบ้านลูกนอนตื่นสาย มีแม่คนหนึ่งนะมีความทุกข์มากเลยนะลูกอายุสิบขวบ ตื่นสายเป็นประจำปลุกแล้วก็ไม่ยอมตื่นตื่นแล้วก็โยกโย แม่ว่าแล้วมาอีกว่าอีกก็ไม่สนใจบางทีแม่ตีเลยนะ ทุบตีลูกเลย พอลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ พอลูกไม่เชื่อฟังแม่ แล้วแม่ก็เสียใจ วันหนึ่งแม่ก็ไป ไปเข้าคอร์สเกี่ยวกับการสื่อสารนะ เขาก็แนะนำว่าเวลาจะคุยเนี่ย เริ่มต้นเลยเนี่ยก็นับหนึ่งถึงร้อยก่อนนะ นับหนึ่งถึงร้อยค่อยว่าลูก เขาก็ทำนะเวลาจะว่าลูกเขาก็นับหนึ่งถึงร้อยพอนับหนึ่งถึงร้อย ใจมันก็เย็น แล้วก็ได้รับการแนะนำว่าเวลาคุยกับลูกนะ ให้พูดถึงความรู้สึกของตัวเองว่า เช่นเนี่ยแม่ตอนลูกตอนนี้แม่ไม่สบายใจนะ แม่วิตกกังวลที่ลูกเนี่ย ตื่นสายเพราะว่า ถ้าลูกตื่นสายแล้วลูกก็จะไปโรงเรียนสายแม่ก็จะไปทำงานช้า ขอให้ลูกเนี่ย รีบลุกขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันซะ บอกว่าพอแม่พูดแบบนี้กับลูกนะลูกนี่ฟังนะ ลูกฟังลูกอาจจะแปลกใจว่าแต่ก่อนนี่แม่ ด่าอย่างเดียวเลย ว่าอย่างเดียวหรือขู่นะแต่วันนี้แม่พูดดีนะ แม่ไม่ได้ว่าตัวเองแต่แม่พูดถึงความรู้สึกของตัวเองว่า รู้สึกอย่างไรที่ถ้าที่ลูกเนี่ย นอนตื่นสาย แล้วก็แม่อยากจะให้ลูกทำอะไร อยากจะให้ลูกรีบลุกขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน เด็กร่วมมืออย่างดีเลยนะ เพราะว่าแม่เนี่ยพูดดีกับลูก ตอนหลังก็ความสัมพันธ์ระหว่าง แม่กับลูกก็ดีขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยลูกก็บอกแม่ว่าแม่ ลูกรักแม่นะ มาถ่ายรูปด้วยกัน ก่อนหน้านั้นไม่เคยพูดเลยนะลูกไม่เคยพูดอย่างนี้กับแม่เลย ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปเพราะว่าแม่เริ่มฟังลูกแล้วก็ มีวิธีการสื่อสารกับลูกนะ ไม่ใช่สั่งไม่ใช่ห้ามไม่ใช่ด่าไม่ใช่ว่า สมัยนี้เนี่ยนะ เด็กเขาไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่พ่อแม่หรือครูจะว่ายังไง เด็กก็อาจจะไม่ถือสาอาจจะยอม แต่เดี๋ยวนี้เขามีความเป็นตัวของตัวเองมาก แล้วพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ นะเอาความรักของตัวเองเป็นตัวตั้ง เพราะคิดว่าตัวเองรักแล้วปรารถนาดีหวังดีแล้วนี่ ทำอะไรมันถูกทั้งนั้นอันนี้ก็ไม่จริงนะ ความปรารถนาดีนะ แต่ถ้ายึดมั่นถือมั่นมากนะมันก็ ก่อให้เกิดผลเสียผลร้ายได้ หญ้าคาที่จับให้ไม่ดีมันก็บาดมือ ก็บอกนะญาติโยมนะกลุ่มนี้ว่าเนี่ย ถ้าเรารักเขานะ เราก็อย่าเอาตัวเราเป็นตัวตั้งต้องเอาเขาเป็นตัวตั้ง ก็คือพยายามเข้าใจเขา เข้าใจว่าเขามี ความรู้สึกนึกคิดอย่างไรนะยิ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยยิ่งต้องเข้าใจความรู้สึกของเขา เพราะถ้าไม่พยายามเข้าใจเขาเนี่ย คำพูดของเราเนี่ยมันอาจจะไปเกิดผลเสียกับเขาได้ เดี๋ยวนี้พ่อแม่นี่ไม่ค่อยได้ พยายามเข้าใจจิตวิทยาของเด็กหรือของลูกของตัวเองนะ เอาแต่ความต้องการตัวเองความปรารถนาดีของตัวเองนี่เป็นหลัก ถ้าเรารักเขาต้องพยายามเข้าใจเขา รู้จักเขาให้มาก อย่าว่าแต่เลยเลยแม้กระทั่งศัตรูนะ ซุนวูก็ยังบอกเลยนะว่ารู้เราอย่างเดียวไม่พอต้องรู้เขาด้วย ขณะจะทำศึกสงครามนะก็ต้องรู้จักศัตรู นะรู้เรารู้เขาเนี่ยร้อยศึกก็บ่พ่าย ไอ้ลูกนี่มันไม่ใช่ศัตรูนะมันเป็นยอดยอดรักของเราก็ยิ่งต้องเข้าใจเขารู้จักเขา พยายามฟังเขาให้มากนะ จะรู้จักเขาได้ก็ต้องรู้จักถาม เช่นลูกกินเหล้าลูกตื่นสายก็ถามลูกเลย <coughs> ทำไมถึงชอบกินเหล้า กินเหล้ามันดีอย่างไร นะถามด้วยความอยากจะรู้ คำตอบของลูกเนี่ยก็จะทำให้พ่อแม่เข้าใจลูกรักหรือว่ารู้จักลูกมากขึ้น แล้วก็รู้ว่าจะสื่อสารกับลูกอย่างไร แต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่ไม่ค่อยถามลูกเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ แล้วพ่อแม่ก็คิดว่ารู้จักลูกดี เพราะว่าพ่อแม่เคย เป็นวัยรุ่นเหมือนลูกนะ อันนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะว่า ประสบการณ์ของลูกกับประสบการณ์ของเราจะแตกต่างกัน หลายคนมักจะมองว่าเนี่ยฉันรู้จักลูกดีเพราะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแก อันนี้ก็ทำให้ไม่ฟังลูกนะไม่พยายามเข้าใจลูกเพราะคิดว่าฉันรู้จักลูกดีแล้ว ความคิดว่าฉันรู้จักลูกดีแล้วนี่อันตรายมากเลย เพราะว่ามันทำให้ไม่ฟังเขามันทำให้เราคิดว่าเราตัดสินล่วงหน้าเรียบร้อยไปแล้ว การตัดสินล่วงหน้าการสรุปล่วงหน้าเนี่ยมันทำให้เราไม่ฟัง ไม่รับรู้ และมันทำให้การสื่อสารเนี่ยมีปัญหา พอเราคิดเรารู้แล้วเนี่ยแทนที่จะสื่อสารก็เลยกลายเป็นการสั่งสอนไป วัยรุ่นนี่ เจอแบบนี้เขาก็ยิ่งต่อต้านนะ งั้นพยายามรู้จักเขาให้มากนะ แล้วก็เอาเขาเป็นตัวตั้ง อย่าเอาเรา อย่าเอาประสบการณ์ของเราเป็นตัวตั้งอย่าเอาความหวังดีของเราเป็นตัวตั้ง ว่าถ้าเราหวังดีแล้วลูกต้องทำตามทุกอย่าง ก็ฉันรักลูกฉันหวังดีกับลูก ความคิดแบบนี้มันทำให้พ่อแม่เสียใจมาเยอะแล้ว เพราะมันทำให้ลูกเตลิดเปิดเปิงไป คราวนี้ถ้าเราพยายามทำทุกอย่างแล้วนะพยายามฟังแล้วพยายามคุยแล้วพยายามสื่อสาร ถามก็ถามแล้ว นะพยายามเข้าใจเขาแล้ว เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ก็ต้องปล่อยวางแล้ว ต้องปล่อยวางแล้วคือปล่อยวางในที่นี้หมายความว่า ต้องยอมรับความจริงว่า เราสอนเขาไม่ได้ พ่อแม่ส่วนใหญ่ทุกข์เพราะคิดจะไปบังคับลูกให้เป็นไปตามใจตัว ลูกเนี่ยนะ มันไม่ใช่ของเรา บังคับให้เป็นไปตามใจไม่ได้อย่าว่าแต่ลูกเลยนะร่างกายของเราเนี่ยเรายัง บังคับมันไม่ได้เลย บังคับไม่ให้ป่วยบังคับไม่ให้เมื่อยเรายังบังคับไม่ได้ใจก็เหมือนกันนะบังคับไม่ให้ฟุ้งบังคับไม่ให้โกรธก็ยังบังคับไม่ได้ ก็ขนาดร่างกายจิตใจเรายังบังคับไม่ได้เนี่ยจะไปบังคับลูกได้อย่างไร นะเราจะ บังคับลูกให้เป็นไปตามใจเราได้ก็ต่อเมื่อเราบังคับกายและใจของเราได้ เราคิดแต่จะไปบังคับคนอื่น ไปสั่งคนอื่นแต่เราสั่งกายก็ไม่ได้ นะสั่งใจก็ไม่ได้ ในเมื่อเราสั่งกายสั่งใจของเราเองไม่ได้เราจะ เราจะไป สั่งลูกได้อย่างไรนะ มี เพื่อนอาตมาคนหนึ่งนะไปเจออาตมาในงานศพของพ่อเพื่อน พอไปถึงเขาก็มาขอบคุณ อาตมาก็งงว่าขอบคุณเรื่องอะไรเพราะไม่ได้เจอกันนานทีเดียว รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเนี่ยเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว คบกันมาห้าสิบปีนะแต่ไม่ค่อยได้เจอกันนานๆครั้ง เจอกันในงานศพพ่อเพื่อนเขาก็มาขอบคุณ แล้วเขาก็เล่าว่าเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ได้ฟังคำบรรยายของอาตมา ก็ได้อาตมาก็พูดถึงเรื่องว่าเนี่ย มันไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลยนะ อย่าว่าแต่สิ่งของเลยนะแม้กระทั่งร่างกายของเราจิตใจเราก็ไม่ใช่ของเราบังคับควบคุมให้เป็นไปตามใจปรารถนาไม่ได้ ลูกก็เหมือนกันลูกก็ไม่ใช่ของเรา เราเลี้ยงได้แต่ตัว แต่เดี๋ยวนี้เลี้ยงได้แต่ตัวนี่ก็ไม่ถูกแล้วนะ เราเลี้ยงไม่ได้แม้กระทั่งตัวเขา เราอยากจะให้เขาผอมเขาอ้วนมาก เขาก็ไม่ยอมผอมสักที ความอ้วนก็ไม่ลด หรือบางคนเราอยาก จะให้ลูกอ้วน แต่ลูกก็ไม่อ้วนลูกก็ยังผอมนะ คำว่าเลี้ยงได้แต่ตัวก็ยังไม่ถูกนะ นะตัวก็เลี้ยงไม่ได้นะ จิตใจก็ยิ่งแล้วใหญ่ ก็ได้ฟังเขาก็ได้คิดนะเพราะเขามีปัญหากับลูกชายที่กำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ตัวเขาเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะ เคยทำธุรกิจเป็นระดับพันล้านเลย เป็นคนเก่งขยันเรียนมีวินัย แต่ลูกเนี่ยนะไม่ค่อยสนใจการเรียน การเรียนก็ไม่ค่อยดี วินัยก็ไม่ต้องพูดถึงนะ พ่อก็พยายามจำจีจำชัยลูก บางทีก็ถึงกับต่อว่าลูก นะลูกก็ยิ่งต่อต้าน เขาเองก็เครียดความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับเขาก็ห่างเหิน พอเขาได้ฟังที่อาตมาพูดเขาก็เออได้คิดนะ แล้วเขาก็เริ่มปล่อยวางนะ ก็ดุด่านะว่ากล่าวน้อยลง ก็พบว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้น และที่เขาแปลกใจไม่เชื่อก็คือว่า ไม่คาดคิดก็คือว่า ความสัมพันธ์กับลูกนี่ดีขึ้น วันหนึ่งลูกมาบอกเขาว่าเนี่ยพ่อพ่อเปลี่ยนไปนะเดี๋ยวนี้พ่อฟังลูกมากขึ้น แกงงเลยเพราะแกก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรมากนะ แกก็แค่เพียงแค่ปล่อยวาง นะไม่ได้คิดที่จะ ฟังลูกให้มากขึ้นเลยแต่มันฟังเองพอปล่อยวางแล้ว นะใจก็เปิดกว้าง ความเปลี่ยนแปลงก็ปรากฏโดยที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำแต่มันเริ่มต้นที่ใจก่อนพอใจเปลี่ยนนะ อากัปกิริยาความสัมพันธ์ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นะลูกก็ตอนนี้ก็เริ่มทำตัวดีขึ้นแล้ว ทำตัวดีขึ้นโดยที่พ่อก็ไม่ได้ จำจีจำชัยนะ เพียงแค่พ่อปล่อยวางเท่านั้นแหละนะ ลูกก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของพ่อแล้วก็เริ่มนะฟังพ่อมากขึ้น ก็เลยมาขอบคุณนะ ก่อนเลิกอาตมาก็แนะนำเข้าไปนะว่าเนี่ยอย่าคาดหวังในตัวลูกแต่ให้มีความหวังในตัวเขา อันนี้อาตมาก็ฟังมาอีกทีหนึ่งนะ รู้สึกรู้สึกจะเป็นคุณแม่เทเรซ่านี่แก แกเคยพูดเอาไว้ ซึ่งก็จริงนะเพราะว่า หลายคนเนี่ย พอเปลี่ยนนะจากความคาดหวังเป็นความหวังเนี่ย นะความสัมพันธ์ดีขึ้นเวลาเราคาดหวังใครเนี่ย คนนั้นก็อึดอัด เราเองก็ทุกข์ เพราะว่าเขาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังสักที ไอ้คนที่ถูกคาดหวังก็อึดอัด นะเพราะว่า พอไม่เป็นไปตามความคาดหวังของเรา เราก็ว่าเขา แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากความคาดหวังเป็นความหวัง ไอ้คนที่รู้สึกว่าพ่อแม่มีความหวังกับเราเนี่ย มันก็จะรู้สึกตัวว่าตัวเองเนี่ยนะ รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แต่ก่อนรู้สึกแย่นะทำอะไรก็ไม่ถูกใจพ่อแม่ ทำอะไรก็ผิดไปหมดนะเพราะพ่อแม่นี่คาดหวังสูง แต่พอพ่อแม่เปลี่ยนจากความคาดหวังเป็นความหวัง ลูกรู้สึกดีขึ้นนะว่าเออ เรายังมีอะไรดีให้ให้ให้พ่อแม่ได้หวัง เช่น หวังในตัวลูกว่าไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร ลูกก็จะเป็นคนดี นะพึ่งพาตัวเองได้ ลูกจะเรียนอะไรเรียนที่ไหนนะ ไม่เป็นไรนะ ยังไงแม่พ่อก็ยังมีความหวังในตัวลูกเสมอ นะมีความทุกข์มีความผิดหวังยังไงอย่าลืมนะมีพ่อแม่เนี่ยที่ยัง คอย อ ช่วยเหลือลูกอยู่ หรือคอย ให้ความหวังกับลูกอยู่ ก็บอกเขาไปนะว่าเนี่ยแม่ลูกจะกินเหล้านะแต่ไงก็ให้มีความหวังกับลูกว่ายังไงเขาก็ คงจะเป็นคนดี สามารถจะเป็นคนดีแล้วก็สามารถจะ นำพาชีวิตตัวเองไปในทางที่ถูกต้องได้ ถ้าเราพูดแล้วนะพยายามแนะนำแล้ว นะ ซักถามเขาแล้วเขาก็ยัง นะ กินเหล้าเหมือนเดิมนะก็ ก็ให้มีความหวังในตัวเขา อันนี้ก็เป็นข้อคิดซึ่งอาจจะไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปนะแต่ว่า มันช่วย พ่อแม่นะหลายครอบครัวได้มากทีเดียว อ่ะแล้วก็ วันนี้ก็พูดกันเท่านี้